นี่ฝา29 25ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะน่าจะพอแหละผมวาว25 29นะครับผม9 25นี่ปเกนทุกคนดูปเกน 53สัก2นี่ ดู53สัก2นะผมโอ้โห <laughs> ดูครับ สัก2อะไรวะเป็นอย่างนี้วะ
I think of you. I'm missing your love. Hope you miss me too.
โอเคนะผมก็อยู่กับผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมผมเพิ่มเติมคือวันนี้นะผมเนี่ยเราจะมาประกอบนะผมเครื่องเวฟ110นะผม ชักอะไรยังไม่บอกผมก็ดูข้อเหวี่ยงกันเอานะผมอันนี้เป็นข้อเหวี่ยง2021นะผมนี่วางห่วงไว้ด้วยทำชักกันมาด้วยนะผมนี่ไม่รู้ว่าชักอะไรนะ <laughs> แค่เอาข้อเดิมๆมาใส่เวฟ S4 มันก็แบบ มันก็กลายเป็น ชักอะไรวะชัก3หรือเปล่า3 ครึ่งนะนี่แต่นี่ย้ายห่วงเครื่องขึ้นไปอีกอะไม่รู้ว่าชักอะไรนะเอาไว้ขี่ไปทริปสิ้นปีนะสิ้นปีนี้นะผมวันที่22ธันวานี้ทริปผาหมออีแดงนะผมก็ใครที่จะไปนะผม ก็นั่นแหละเจอกันนะผมที่ปั๊มกระบี่แต่ผมไม่ลงปั๊มกระบี่นะผมเพราะว่าผมกลัวตำรวจนะก็ตำรวจน่าจะเยอะนะคนเบิ้ลคนอะไรก็น่าจะเยอะทุกคน ก็ น่าจะแอบไปแหละไม่ได้ไปแบบเกาะกลุ่มกันมากนะคนก็ไปขี่เล่นชิวๆนะผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ไหมนะผาหมอน่าจะไม่ได้แหละ <laughs> ก็ ไปขี่เล่นกับน้องๆชิวๆกันทุกคน ครับผมนู่นเวฟก็อยู่นู่นอันนี้เวฟเสียโอมนะผมก็ สตาร์ทแล้วมันที่เรียบร้อยผมพร้อมแล้วผมเหลือ run-in เหลือแกะเช็คนะผมนู่นรถผมก็จอดอยู่นู่น จอดนานเป็นหลายเดือนเลยนะผมก็คือแบบที่จริงของมันก็เริ่มครบแล้วนะแต่เพิ่งมีเวลาประกอบก็คือทำแต่รถลูกค้าเลยทุกวันนี้ก็วันนี้เพิ่งส่งรถเคลียร์รถเสร็จก็นั่นแหละประกอบเลย เคลียร์กงเกียร์ไปนะผมติดกงติดเกียร์ก็ประกอบเลยนะผมเนี่ยเหลือทากงทากาวผมก็ประกอบด้านล่างแล้วก็ ชุดหัวแล้วก็ไปตีปลอกมาใหม่ด้วยนี่ให้ดูปลอก นี่ โอ้โห นี่นะผมปลอก ยาวประมาณ102นะผมหัวท้ายโอ้โหแม่งดูเผลอแป๊บเดียวโอ้โห <laughs> แมงหยอดไอ้สัส โอ้เผลอแป๊บเดียวแม่งทำรังกันหมดเลยโอ้เดี๋ยวไม่หาจัดการแมงหยอดดีกว่า เดี๋ยวผมก็ประมาณนี้เลยก็เอา เพราะมันเข้าอย่างมันโต102หรือเปล่าก็เลยเอาอ่างน้ำมันออกหมดเลยไม่รู้เป็นไรไหมนะน่าจะหวานเจี๊ยบแหละ เนี่ย นี่ ประมาณนี้เลยลูกปืน โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวถ่ายเป็นอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะผมก็โอเค เจอกัน โอเคทุกคนก็ตอนนี้คือก็ได้ประกอบท่อนตรงนะผมประกอบเสื้อลูกนะครับผม อันนี้คือฝา นี่ ฝา29 25ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ น่าจะพอแหละ ฝา29 25เนี่ยผมฝา25 29นะครับผม9 25นี่บักเกนทุกคนดูบักเกน 53สัก2นี่ ดู53สัก2นะผมโอ้โห <laughs> ดูครับ สัก2อะไรวะเป็นอย่างนี้วะ เอ้ย ก็ อันนี้คือ ตามสภาพนะผมข้อเหวี่ยงดิ้นหน่อยนะผม ไม่หน่อยหลายเหี้ยไม่โคตรดิ้นเลยแหละ <laughs> โอ้โหเนี่ยผมของลูกก็ขึ้นประมาณนี้เลยด้วย ก็น่าจะเล็บจิกได้ประมาณ ตกขอบอยู่มิลหนึ่งมั้งงั้นก็ 0.5 นี่แหละ ถึงมิลหรอก เห็นปะ เออ เล็บจิกได้ประมาณนี้ทุกคนของลูกสูบ นี่คือฝาของเรา แต่คือตอนนี้คือเกิดปัญหาอันใหญ่หลวงมากผมที่ ปัญหาใหญ่หลวงก็คือ <laughs> เนี่ยผม น็อตขาดคา แม่งเอ้ยเป็นอย่างว่าเป็นน็อตขาดคาโอ้ย เป็นลูกอ่ะเด็ก นี่น็อตขาดคาตอนนี้เรากำลังจะเปิดเนี่ยผม แผ่นรองคอรีดนะผมกันความร้อน ขึ้นเรือนนะผมนี่ ตอนนี้เลยอันนี้คือเหลือแค่ตัวกดคลัตช์นะผม ตัวยันคลัตช์ตัวเรียกอะไรเรียกอะไรเนี่ยดอกไม้หรือเปล่าเออเนี่ยผม ประมาณนี้ทุกคนเราจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวพาไปดู สภาพบอดี้รถกันดีครับสภาพบอดี้รถก็ยังเหมือนเดิมนะผม นี่อันนี้รถอัน นายทุน บ้านหนองรังนะผมเนี่ย ตอนนี้น่าจะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ไหมก็กำลังติดหีอยู่นะผมหายไปเป็นเดือนแล้วผม ไม่ถือกล้องให้ก็ไม่เห็นเลยนะผมหายเลยไม่ได้ทักหาเลยนะผมทักไปไม่ค่อยตอบนะผมนี่ นะครับรถนายทุนหนองรังนะผมติดหีนะผมนี่โอ้โหดูครับจอดจนฝุ่นเกิดไอ้เยอะ โอ้ สภาพ เดี๋ยวปลุกแน่นอนอีก 2-3 วันนี่ปลุกแน่นอน70เอ้ย66นะผมนี่รถสอนะผมนี่รถสอไม่ได้ใส่ท่อให้สออยู่ เดี๋ยวกันสับนี่กัน โอเคทุกคนเดี๋ยวน่าจะเจอกันEP 2นะครับผม EP 2น่าจะติดเครื่องเลย EP นี้ก็อัปเดตไปเรื่อยๆก่อนทุกคนมานี่เลยฝาและลูกแคมอยู่ในนี้แคมน่าจะยกประมาณ 6.6 มั้งนะ 6.4 นะครับ วันนี้แม่งเชื่อซื้อไม่ได้ ครับผมนี่ อันนี้เป็นเครื่อง5354ของเราครับผมนี่ นะอันนี้คือจะทำขายนะผมเครื่องตัวนี้ใครสนใจก็ทักมาติดต่อจองกันเลย นะครับผม เดี๋ยวจะยกขึ้น body เวฟ test ให้ดูครับผม ใช้งานได้ปกติ 3-4 พันนี่แหละไม่แพงหรอกนะผมเครื่องพร้อมเรือนพร้อมอะไรเลยนะผมพร้อมเรือนซีดีเลยใครสนใจก็ทักแชทมาได้มาจองมาได้นะผมแรงแน่นอนไม่ต้องห่วงเจอกัน EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัวให้ต้องทีจุ๊บจุ๊บ